โอเค พี่สมพงศ์บอกว่ารถบางคันไม่มีตัวตั้งตัวเดินที่แพ control ตัวเดินโหลดเราต้องแก้ไง ตัวเดินเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มันจะใช้การตั้งของ main relief valve ครับ จะไม่ค่อยมีใครไม่เคยเลยนะครับ ที่จะไปตั้งตัวที่ตัวเดินอ่ะที่ตัวมอเตอร์ตัวเดินอ่ะ
ผมจะพาไปดูตัวเดินกัน
อ่ะ เนี่ย ตัวเดินนะครับเมื่อกี้ที่ต้นคลิปเลยต้นไลฟ์เนี่ยจะพูดถึงเรื่อง ไลน์รีลีฟวาล์วของตัวเดินจะไม่มีที่ control จะมีอยู่ที่ตัวเดินตัวนี้กับตัวนี้เดินซ้ายและเดินขวาเดินหน้าถอยหลัง แต่ดูสิไม่ค่อยมีใครไปตั้งมันหรอกคือมันสเปคเท่านี้ก็คือเท่านี้อ่ะแรงดันของตัวเดินจริงๆมันถูกตั้งอยู่ที่ main relief valve อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาที่ตั้งให้ลำบากเดินแล้วโหลดเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาที่ pressure นะครับส่วนใหญ่นะครับปัญหาของอาการโหลดไม่ได้เกิดจากสาเหตุหลักจากการตั้ง pressure เกินสักเท่าไหร่ในรถใหญ่เนาะไม่ไม่พูดถึงรถเล็กแล้วกัน เพราะว่าตั้ง pressure เกินเนี่ยมันก็จะอยู่ระดับประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย มันจะโหลดเหมือนกันแหละกินกำลังเครื่องแต่ก็กินกำลังเครื่องไม่เยอะจนเกินทำให้รู้สึกว่ามันถึงขั้นดับปัญหาโหลดส่วนใหญ่ที่มันเกินกำลังเครื่องยนต์จะเป็นเรื่องของอัตราการไหลของปั๊มมากกว่า นะครับ